คนไข้หมอไปฉีดไขมันหน้ามาเมื่อ 3 ปีก่อน เป็นก้อนเป็นลำอยู่ใต้ตา จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หาย ที่สำคัญที่ขาเนี่ยจากแต่ก่อนที่เรียบกลายเป็นเซลลูไลท์กลายเป็นไม่เรียบนะครับ มันเกิดจากอะไร แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่เคยไปฉีดไขมันหน้ามาแล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันนะ 3 ปีก่อนไปฉีดไขมันหน้ามา มันมีปัญหาบริเวณใต้ตายังไงเอ่ย
ใต้ตาเป็นก้อนเป็นลำค่ะ ไม่ยุบไม่สลายทั่วหน้าค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็คือ 3 ปีแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังเป็นก้อนเป็นลำอยู่
หลายคนเข้าใจผิดนะว่าเวลาเราฉีดไขมันหน้าเนี่ยเป็นเซลล์ไขมันของเราเองแปลว่าปลอดภัย 100% อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เซลล์ไขมันของเราสามารถอุดตันเส้นเลือดได้ไม่ต่างจากการฉีดฟิลเลอร์นะครับ แล้วถ้าดูในงานวิจัยเนี่ยการฉีดไขมันอุดตันเส้นเลือดได้มากกว่าการฉีดฟิลเลอร์ เพราะการฉีดไขมันเนี่ยจะต้องฉีดปริมาณเยอะๆ ถ้ายิ่งฉีดเยอะ ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะอุดตันเส้นเลือดได้คนไข้เล่าให้หมอฟังว่าบริเวณต้นขาใช่ไหมที่ว่าผิวมันไม่เรียบลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ก็เป็นเซลลูไลท์อะค่ะปัจจุบัน ซึ่งปกติไม่เคยเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายตลอด
ซึ่งเกิดหลังจากที่ไปดูดไขมันมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคนไข้เจอหมอครั้งแรกนี่คือเจอจากช่องทางไหนครับ
TikTok ค่ะ คิดว่าการซ่อมผิวมันเป็นพื้นฐานของการจะทำอะไรต่อที่ดีที่สุดอะค่ะ
เห็นด้วยสำคัญเนอะใช่ไหมเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ
ใช่
Monopolar RF หัวยิงของ ArBeaute กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้ไม่เจ็บ ยิ่งผิวชั้นบนแน่นเท่าไหร่ประหยัดการฉีดฟิลเลอร์ประหยัดการฉีดโบประหยัดการฉีดไขมันหน้านะครับคนไข้เนี่ยมีความไม่เรียบนะครับของบริเวณร่องแก้ม นะหมอฉีดตรงกระดูกที่สึกบริเวณกลางแก้มกับร่องฟันเคี้ยวฟิลเลอร์หมอใช้ Belotero ของสวิตพอหมอยิงซ่อมผิวชั้นบนด้วย ArBeaute แล้วหยอดฟิลเลอร์เสริมกระดูกที่สึกอะไรดีขึ้นบ้างเอ่ย
ตอนนี้คือหน้าดูฟูขึ้นนะตรงร่องที่บุ๋มไปก็เติมเหมือนมีเติมเต็มขึ้นมา หน้าเนียนแล้วก็ละมุนขึ้นนะคะ ก็ดูดั้งโด่งขึ้นด้วย
นะครับ happy เลยไหมเอ่ย
ก็ชอบค่ะ
จากประสบการณ์ที่เคยเจอกับตัวทั้งสองครั้งเนี่ยผลลัพธ์มันต่างกันไหมการฉีดอัดเข้าไปที่หน้าอย่างเดียวกับการซ่อมผิวก่อนแล้วดันจากกระดูกเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบการซ่อมผิวมากกว่า เพราะว่าดูละมุนกว่าแล้วเห็นผลทันทีเห็นผลชัดเจนนะคะแต่การฉีดไขมันเข้าไปมันเหมือนกับเราต้องรอพักหน้ารักษาหน้า
จ้า โอ้ ใช่ไหม
แล้วพอหลังจากที่ยุบลงมันก็ไม่สวยอย่างที่เราคิดเนี่ยค่ะ
ถูกต้อง อยู่ไม่เท่ากันอีกเนอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
คุ้มนะคะ
ใช่ไหม
คุ้มค่ะ แล้วก็รู้สึก ได้ของดีที่สุด แต่ว่าเราจ่ายในราคาที่แบบคุ้มค่ามากเลยอะค่ะ
ใช่ไหม ใครอยากดูรูปคนไข้จริงของหมอบ้างกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ทักหาแอดมินหมอนะว่าขอดูรูปคนไข้จริง ทุกรูปแอดมินจะส่งให้เป็นรูปคนไข้จริงที่อนุญาตนะครับ ใครมีเพื่อนที่ชอบไปดูดไขมันช่วยกันแชร์ต่อขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับ